ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บรรยากาศที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่อาคารโดมสวนร่มบุรี 200 ปี เทศบาลนครบุรีรัมย์ นายปิยะ ปิจนำ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ และก็กล่าวคำถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยมีผู้พิพากษา หัวหน้าศาล รองผู้ว่าราชการจังหวัด ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนจิตอาสา ตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พร้อมใจกันประกอบพิธี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีพระคุณอันประเสริฐยิ่ง และสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับแผ่นดินไทยนานับประการค่ะ จากนั้นนะคะ มีการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ และก็ทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณร 57 รูป ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยมีพระธรรมวชิรสุตาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ พระราชพิสารสุธี เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ฝ่ายธรรมยุต และก็พระสงฆ์สมณศักดิ์ 10 รูป สวดพระพุทธมนต์ค่ะ